จำเนี่ยคุยเอาเลยมันยังสิหมดจำสิบ่หมดง่ายนี่นี่
โอ้ยลุง
อืม
ลูกอันนั้น
เออ
อย่าจำเลยเพิ่น
เพิงก็มีเด้อพี่น้อง
อ้าว
นี่ตำป่นปลาทู
ของตลก คนแซ่บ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 
ปูนผัก ผัด ผักก็หลายแซ่บแซ่บเพิ่นว่านี่ นี่พี่น้องมากินข้าวนำนี่โอ้ยจะแม่นแซ่บหลายแซ่บ
เจ้านี่แซ่บ
พอแล้วเนาะแบนเดียว
หลาย
เออเอาซองบ่
กินข้าวฮ่วมพากินปลาฮ่วมตอนเด้อจ้า
ว่ามันสิซื้อให้อีกเป็นสอง อืม
มาจ้ามาจ้า
ตาเฮ็ดงานบ่ได้เอาแบนเดียวก็พอ
คนยุ่มกันบ่
เออที่ทำงานอยู่พ่อแล้วแล้วก็ที่กินข้าวแซ่บ
กินนำกันกินนำกันนี่
คนยุ่มกันคืออันนี้บ่
อ่า
ว่าว่าสิทำงานอยู่คันว่าทำงานสิซื้อให้กินอีกอยู่
นี่ลูกลูกเพิงลูกเพิง
ทำงานอยู่
เดี๋ยวคุยกันเดี๋ยวถ้าพากันมาทำงานเนี่ย
โอ้ทำงานมาแล้ว
อืมทำงานผู้บริเหตุก็นั่งเป็นกองเชียร์
ผู้ใดเอาลูกเผิงมาเนี่ยข้อยอยากซื้อเด้
อืมมีเท่าไหร่อยู่
อืม
อยากซื้อจักสามร้อยเงินนี่แหม
แซ่บหลาย นี่แจ่วจ้ำจ้ำจ้ำจ้าจ้ำหืมใช่ฮะ
เดี๋ยวนี้แล้วไปหนึ่งถึงไปหนึ่งไก่ก่อนเดี๋ยวไก่มาให้กิน
หืม กินอีกรอบหนึ่ง
อืมกินก่อนยังไปหนึ่ง
เที่ยง
กินก่อน
กินเที่ยงอีกรอบหนึ่งเออ
กินเที่ยง รอบนึง
กินอย่างว่าบ่ได้ไปสอนสิเฮ็ดงานอยู่นี่เนี่ย
อ่ากินก่อน อย่าว่าว่าสิไปเดี๋ยวนี้เลยกินก่อน
อืม มันกินแล้วก็ไป
งานเป็นเต็มแผ่นกระดาษอยู่
กินข้าวห่วมผ้าค่ะ กินข้าวห่วมพาจ้า
ซอยเพิ่นเฮ็ดงานกัน
แซ่บๆจ้า
อยู่นี่แม่นบ่
มื้อนี้ได้เฮ็ดงาน
มาเด้อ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 จ้ามาเด้อจ้า
แม่นอยู่ บ่ค่อยมีเวลามาซอยเพิ่นก็เลยบ่อยากอันนี้
อืม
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 โอ๊ย
อืม
จ้ะ
อืม
มีเหล้านำบ่
อืม
อืมบ่มีหรอก
ฮะ
ฟ้าออกไปข้างหลังจ้ะ
เดี๋ยวฟังก่อน
อ่า
เสียงเงียบปิด
อืมจะไม่แซ่บหลาย
ว่าจังได
เขาบอกว่าเพิ่นถึงตำรวจ
ผู้นั้น
โอ้
คุยผู้นี้จำจะไม่แซ่บหลาย
อืม
ฮะ
อืมเผิงออดให้เนาะ
อืม
เห็นบ่นี่มะเขือ
แซ่บเด้
หน่อยเขาบอกกิน
มันมะเขือกัด
อืม
หืม
อืม
เป็นยังไงเว้ย
กินเหรอควัด
เสียงเสียง
ผัดผัก
หมอนี่นี่นี่เขาบอกกินอันนี้เพิ่งเนี่ย
แขกมาหน่อย
เผิงแซ่บลูกเผิง
ไป
มืออีสงเขาบอกกินเขาไปเอาเมื่อวานนี่เดียว
อืม
อ้ออืมดูเพิงเอาแซ่บ
เอา
อืมให้จังหน่อยเลย
ยัง
ผู้เฒ่าแล้วอยากกิน
อืม
เนาะ
เอามาลูก
โอ้เจ้าบ่
อืม
เจ้า
อืม
ผัดจืดมันก็หยังก็แซ่บจ้ะ
ร่วมกันรับประทาน
แซ่บหลาย
อืม
เบา
ใส่น้ำมันหน่อย
เบาแล้วว่าผู้เฒ่าอยากกินบ่
ผักหลายๆ
เจ้าเราบ่ฮอดเหาะสิเว้า
อืม
อืมบอกยัง
นี่ล่ะค่ะสิเว้าหยังเดี๋ยวว่าคนเนี่ยก็บ่ได้ว่าข้าจะโทรศัพท์มันเดหน้าเดหลังเลย
อืม เออ
เลยมาแหลกล่ะ
อ่ะนี่อะไรวะเนี่ยเอ้า
ยังกินให้มันตายอยู่หั่นล่ะ
อืม
กินให้มันหมด
แต่ว่าแก้มาหน่อยหนึงอยู่เหล่าได้กิน
บ่เลยเฮา
มันก็ไม่ไปตอนตัวใหญ่ๆเนี่ย
หน่อยหนึง
กินน้ำบ่ไง
มาเด้อมาเด้อมาเด้อจ้ามาเด้อจ้า
กินหน่อยหนึง
จะทายอยู่หั่นล่ะ
ครับเขาเฮาแล้วเลย
เด้อจ้า
เขาบอกให้แปะ